นะ5 4 3 2เทปครับ
ลาบ11สวัสดีค่ะลาบ11ยินดีต้อนรับนะคะลาบ11ของเราก็จะเป็นอาหารด้านอาหาร ออกทางด้านอีสานนิดนึงท่านที่สนใจนะคะ เราจะมีเมนูแนะนำคือลาบเห็ด7ชนิด ปีกไก่คาร์บอมและเมนูเด็ดก็คือลาบ11ของเรา หรือท่านใดที่จะชอบทานส้มตำนะคะ จะมีส้มตำปลาสลิดทอดเป็นอาหารที่ ลูกค้านี่นิยมกันมากเลยทีเดียว หรือว่าจะเป็นชุดจิ้มจุ่ม อันนี้ยิ่งขายดีกันเข้าไปใหญ่เลย จะเป็นจิ้มจุ่มชุด111 บาท ท่านใดสนใจนะคะ สามารถที่จะเข้ามาที่ร้านได้ทุกวัน เวลาทำการของเราจะเป็นเวลา 15 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา หรือถ้าท่านใดสนใจ ที่จะสั่งจองโต๊ะนะคะ ติดต่อเบอร์โทรของเราคือ 0889102330 และอีกเบอร์หนึ่งก็คือ 0889102331 และท้ายนี้นะคะสำหรับนักวิทยุสมัครเล่น CB หรือว่า VR หรือว่าจะเป็นสมาชิกของกลุ่มราชพฤกษ์หรือไม่สมาชิกของกวางนะคะ ถ้าเกิดเข้ามาที่ร้านมีบัตร VR หรือว่ามีหลักฐานเข้ามาแสดงว่าเป็นสมาชิกของเรา เราลดให้ทันที 10% ค่ะ ถ้ายังไงท่านผู้ใดสนใจนะคะลาบ11ของเราจะตั้งอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์ ทางที่จะไปพระราม 5 เส้นพระราม 5 ของเรานี่เอง สนใจก็เข้ามา รับประทานได้เลยนะคะ ถ้ายังไงก็ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ
ครับ